น่าคิดสักหนึ่งน้องหมาเป็นไกด์ด้วยเหรอลูกหมาน้องหมาเป็นไกด์ด้วยเหรอ
ก็มีครับดูเอาครับผมได้ครับได้ถ้าสะดวกไงได้ครับเชิญครับได้หมดครับ
สะดวกมากเลยค่ะมึงปีนมึงปีนการมึงปีน
ครับ ได้ได้เลย
อีจานไปก่อนอีจานไปนึง
ไอ้บาทจะถ่าย
ตะกร้ออ๋อไม่ใช่
ไอ้นั่นจะร่วงอ่ะ
หยิบไม่ได้
นั่น
แดงๆอ่ะ
ดิไอ้
เย้อ่ะ
อันนี้ไม่สวยอ่ะ
เฮ้ย
อ่าครับผมอ่าครับ
พี่ตัด
หวานมากที่เราทิ้งไหนอ่ะ
ใช่
นี่ไง
อ่าเดี๋ยวผมนั่นให้เดี๋ยวกระตุกมานะ
ทิ้งได้เลยเหรอ
นี่ไงเต็ม
อ่าครับ
พี่ทิ้งได้เลยเหรอ
แรงครับอ่าเนี่ยแหละนี่ประมาณนี้อ่ะใครสนใจอีกไหมครับ
ไหนอีกมา
มองไม่เห็นอ่ะนี่ปะ
หนึ่งสอง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วางเหรอเงาะไม่เอาเลย
นี่ครับนี่ครับอันนี้ครับ
หนึ่ง
อ่ะ
พี่อ้างทำอะไรอ่ะ
หวานมาก
อืม
เป็นครับ
หวานมาก
ใส่ปากเคี้ยวๆกลืน